ตรงนี้ง่าย ตรงนี้ง่าย เพียงแต่ว่าเราดูแล้วเราเข้าใจนะ เพราะนั้นพี่เล่าน่าจะไม่ยากอ่ะลองดู ฟังก์ชันจากเซตหนึ่งไปอีกเซตหนึ่งคือฟังก์ชันจาก A ไป B นะครับ เวลาที่จะอธิบายลักษณะของฟังก์ชันจาก A ไป B เนี่ยพี่นิยมให้เขียนอย่างนี้ครับจำได้ไหมลูกโป่งนี่ไงใช่ไหมลูกโป่งแรกคือ A ลูกโป่ง2คือ B นะฮะเดี๋ยวพี่เขียนลูกโป่งรอไว้ก่อนนะเล็กๆก็ได้ รอไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ บทนิยามฮะกำหนดให้ A และ B เป็นเซตครับ ก็คือเป็นก้อนก้อนในที่นี้ของพี่เป็นลูกโป่งนะครับf เป็นฟังก์ชันจาก A ไป B ฮะ ฟังก์ชัน from A to B ก็ต่อเมื่อฮะ เมื่อไหร่ครับ f เป็นฟังก์ชันและโดเมนอยู่ใน A ครับ แล้วก็ range เป็น subset ของ B ฮะ <laughs> เขียนฟังก์ชันด้วย f จาก A ไป B ครับผมยกตัวอย่างเช่น ถ้า A เป็นตัวเลขครับ 1 2 3 แล้วกันมีเลข 3 ตัว แล้ว B เป็นตัวอักษรครับ A B C D E F G อะไรว่าไปนะฮะ มันจะเป็นฟังก์ชันจาก A ไป B เมื่อไหร่ครับ เมื่อโดเมนเป็น A ครับแปลว่า 1 ต้องมีคู่ครับ 1 คู่ A เห็นไหม2ก็ต้องมีคู่ครับ 2 คู่ B 3 ก็ต้องมีคู่ครับ 3 คู่ C แล้วตัวหน้าจะใช้หมด เพราะว่าตัวหน้ามีแค่ 3 ตัวเห็นว่า A หมดแล้ว โดเมนเป็น A อันนี้ตรงเงื่อนไข range เป็น subset ของ B ฮะ ทีนี้ range ก็คือ A B C แต่ว่ามันมีถึง D E F G H I J K ถึง Z ใช่ป่ะ ถึงตัว C ตัว Z นะฮะrange เป็น subset ของตัวอักษรภาษาอังกฤษถูกไหมเป็น subset ของ B ดังนั้นวิธีการเขียนอย่างเงี้ยเราจึงเรียกว่าฟังก์ชันจาก A ไป B ครับ เห็นไหมที่พี่กำลังเขียนอยู่เนี่ย เราเรียกว่าฟังก์ชันจาก A ไป B ครับ นี่คือความหมายของเขาครับ นี่คือความหมายของเขาเห็นไหมไม่ยากไม่ยาก เวลาเรียนเรื่องนี้ก็ลองวาดรูปหรือว่าลองนึกถึงลูกโป่ง2ใบนะครับตัวอย่างกำหนดให้ A เป็นเซตของตัวเลข 0 1 2 3 4 นะครับ แล้วก็ B ก็เป็นเซตเลขเหมือนกัน 0 1 2 3 4 5 6 เลขเยอะกว่า ฟังก์ชันจาก A ไป B ฮะ ข้อใดเป็นข้อ 1 เป็นไหมลองดูดิคู่อันดับ x y นะฮะ อยู่ใน A cross B นะครับแปลว่าลูกโป่งแรกมาจาก A ลูกโป่งหลังมาจาก B นะครับ y เท่ากับ 2x ครับค่อยๆแทนฮะค่อยๆแทน y เท่ากับ 2x เพราะนั้นถ้าเกิดพี่แทน0นะครับ ถ้าพี่แทน0นะ0คู่อะไรครับ 0คู่อะไรฮะ
ศูนย์ ศูนย์คู่
x เป็น0 y เป็น
x เป็นศูนย์ y เป็นศูนย์
d ถ้า x เป็น1 y เป็น
x เป็นหนึ่ง y เป็นสอง
ถ้า x เป็น1ฮะ ลองแทนในสมการนี้ครับ1คูณ2เป็น
หนึ่ง y เป็นสอง
ยาถ้า x เป็น2ครับ
สี่
เก่งฮะถ้า x เป็น3ครับ6ฮะ ถ้า x เป็น4ได้ไหมฮะ
ไม่ได้ มันดูที่มันได้ที่
ใช่ อย่างนี้ตัวสุดท้ายไม่มีคู่เนี่ยเราเรียกว่าจาก A ไป B ได้ไหมครับ ไม่ได้ถูกไหมฮะ เพราะนั้นข้อ1ผิดนะข้อ1ไม่ได้เป็นฟังก์ชันจาก A ไป B โอเค เก็ตยังไม่ยากใช่ป่ะ เนี่ยวิธีดูนะครับวิธีดู ทีนี้ ข้อ2ฮะข้อ2คู่อันดับ x y เหมือนกันทำคล้ายกันเลยครับ จาก a cross b เหมือนกัน a ไป a cross b ทีนี้ y เท่ากับ x บวก2ครับอ่ะงั้นลองดู ถ้า x เป็น0มีคู่ไหมครับ ดีฮะ ถ้า x เป็น1ครับ ดีครับถ้า x เป็น2ครับ
สี่
4ฮะงั้นไปตัวท้ายเลยครับ x เป็น4ครับ มีคู่ทุกอันเลยไหมฮะ มีนะเพราะนั้นเราสรุปได้เลยว่าฟังก์ชัน g เนี้ยคือฟังก์ชันจาก a ไป b ครับ จบไหม ง่ายๆอย่างเงี้ยฮะง่ายๆอย่างเงี้ยฮะ